หลังจากมีความวุ่นวายชุลมุน จนกระทั่งติดเทรนด์ X กับสน.ทองหล่อ กับแก๊งเชื่อมจิตต่างๆ นานา วันนี้พี่หนุ่มกลับไปบ้าน คงไปโพสต์ Facebook ละโพสต์ละจ้ะ บอกว่าเมื่อหางลดต่ำลงจนซุกอยู่ระหว่างขา หรืออาจจะเรียกว่าหางจุกตูด เป็นอาการที่สามารถพบได้ในหมาที่รู้สึกหวาดกลัว ซึ่งโดยในสังคมของหมาที่อยู่รวมกันเป็นฝูง การที่หมามีพฤติกรรมแบบนี้ อาจจะหมายถึงการกลัวหรือพร้อมหนี และบางตัวอาจจะปัสสาวะราด แฮชแท็กขอบคุณเจ้าของภาพและความรู้ดีๆครับ โดยภาพก็เป็นภาพน้องหมา แล้วก็เขียนคำว่ากลัวตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีแคปชั่นอยู่ในรูปว่าหางลดต่ำมากจนซุกอยู่ระหว่างขา น้องหมา เป็นภาพน้องหมาทำหน้าซึมๆเศร้าๆ หางจุกตูด